เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินรับอนันต์นะครับผมในคำถามนะครับของอ่าคุณ Hello Hi ต้องการ stake Ethereum นะครับหรือ E T H นะครับผม Ether นะหรือ wETH นะครับผมอ่าควรทำที่ไหนดีคะเน้นความปลอดภัย อ่าเราถ้าใช้คำว่าเน้นความปลอดภัยนั้น เรามีฟังก์ชันให้คุณเลือกมากมายนะครับผมแต่ผมจะให้ท่าง่ายกับคุณก่อนแล้วก็จะไปถึงท่ายากนะครับผมท่าง่ายก็คือ Binance ครับผมสิ่งที่คุณเห็นนั้นคืออะไรที่ค่อนข้างโคตรง่ายนะครับผมแบบ basic โคตรๆนะครับผมแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมถอดหัวทิ้งไปเลยนะครับผมแล้วก็ลงไปนะครับ แต่มันน้อยเกินไป ใช่ครับมันน้อยเกินไปครับโทเค็นอย่างตัวนี้ในส่วนของ DeFi Staking นะครับผม Ethereum นะครับก็อยู่ที่ เอ พี วาย ต่อปีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะมากนะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่า minimum ขั้นต่ำของมันคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง E T H นะครับผมเท่านั้นนะ แล้วก็มากสุดได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง E T H เท่านั้นนะครับผมถ้าเอาง่ายๆตีเป็นตกเป็นเงินไทยก็จะประมาณ บวกลบก็ เท่าไหร่วะ ราคาตอนนี้มันแกว่งๆนะครับผมขึ้นขึ้นเร็วๆ ขอเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ก็ราวๆ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม เอ พี วาย ต่อปี ห้าพัน ก็คูณไปนะครับ คูณ สอง เอ พี วาย นะ ก็จะได้ประมาณบวกลบอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตรงตามนี้นะครับผมต้องขออภัยด้วยแต่โดยรวมแล้วก็น่าจะเป็นการบวกพอสมควรนะฮะสำหรับคนที่มี โอกาสได้รับนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวขอใช้ค่าคำนวณ เอ พี วาย ให้ฟังอีกทีนะครับผมช่วงนี้ยุ่งๆหน่อย แต่ถ้าคุณไม่ไม่ชอบนะครับผมในลักษณะของ DeFi Staking นะครับผมของตัว Binance Staking นะ เรามีอีกอีกวิธีการหนึ่งเช่นเดียวกันครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Hayat นะครับ Hayat นะครับผม คือ ถามว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะใส่ลงไปนะครับผมมันเป็น High potential ที่ reward เพิ่มขึ้นสูงนะครับผมแต่แน่นอนอ่ะความเสี่ยงแม่งสูงตามแน่นอนนะครับผม คืออย่างที่เราเห็นนะครับ Ethereum นะมีคนเปิด เปิดปุ่ม target ไว้นะผมหลายปุ่มเลยนะฮะซึ่ง อ่า เอ พี วาย ที่ให้เยอะๆอย่างนี้เนี่ยถามว่ามีความเสี่ยงสูงไหมผมบอกมีความเสี่ยงสูงนะ ไม่ใช่ทุกคนมันจะทำได้แต่ตาม target ที่วางเป้าหมายไว้เช่นเดียวกันนะครับผม ถามว่าคุ้มค่าไหมก็ ต้องมองว่าคุณพร้อมที่จะเสียเงินตรงส่วนนั้นหรือเปล่านะครับผมในการลงทุนนะซึ่งผมมองว่าส่วนนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่จะเริ่มต้นนะครับผมซึ่งมันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ของอ่า ไอตัว Ethereum นะครับผมแปลงเป็น B อ่า B Ethereum นะ ลงไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับผมจำไม่ได้ละลงไปตอนไหนนะฮะ ขอดูแป๊บ <laughs> เอาจริงจำไม่ได้จริงนะเนี่ย คืออันนี้คือรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะ pre-safe สุดนะครับผมเรียกว่า safe ไม่รู้ safe ยังไงแล้วล่ะนะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนของอ่า exchange นะครับผมแต่ถามว่าอยู่ใน exchange แล้วมันจะ safe ขนาดนั้นไหมคำตอบของผมก็อาจจะดูขวานผ่าซากไปหน่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้ safe ขนาดที่ว่าเอ้ยปลอดภัยขนาดนั้นว่า <laughs> บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราสามารถลงตัวอื่นได้ไหมมันมีตัวอื่นให้เราลงนะครับมันเป็น flexible นะครับผมคือการลงทุนอ่ะมันมีทางเลือกให้เราหลากหลายเช่นเดียวกันนะครับผม ต้องดูว่าคุณชอบในรูปแบบไหนนะนี่คือเจาะจงไป Ethereum อย่างเดียวนะครับผมอ่ะอันนี้คือถ้าแบบง่ายสุด basic สุดนะคือลงใน Exchange นะครับผมซึ่งจริงๆ Exchange มันก็มีหลากหลายส่วนนะแล้วแต่คุณเลือกเลยผมไม่ได้ fix Exchange นะครับผมแต่ผมดึง Binance มาให้ดูเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น ฟังก์ชันที่ค่อนข้างใช้งานง่ายเท่าที่จะง่ายได้แล้วล่ะนะเท่าที่ผมไอ้นี่มานะครับผม อืมแป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บ ผมหาไอ้นี่ไม่เจอเว้ยหรือว่ามันมันหมดเขตไปแล้ววะ อันนี้ผมไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะครับผมไอ้ Ethereum นะครับผม ไม่ได้ recheck เท่าไหร่อันนี้คือฟังก์ชันที่ง่ายสุดแล้วนะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับผมก็ถือว่า ง่ายว่ะไม่ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปแต่เรามีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะคือ Lido นะครับผม Lido Fi นะ มันเป็น Digital Asset ที่เป็นคุณสามารถ staking asset ไว้ได้นะครับผมซึ่งจริงแล้วเนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหม เอ พี อาร์ ต่อปีเอ่อ เอ พี อาร์ ต่อรอบนะครับผม สี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันค่อนข้างสูงนะแล้วคนที่ไปลงไปประมาณก็ราวๆ เดี๋ยวตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์นะครับผมเหลือเจ็ด billion นะถามว่าเยอะไหมถือว่าเยอะมากนะครับผมใน Lido เนี่ยถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งที่สุดนะครับผมในรอบสองปีที่ผ่านมานะใช้คำนี้ดีกว่าแต่คุณสามารถเลือกนะครับผมลงตัวอื่นได้เช่นเดียวกันผมไม่ได้บังคับให้คุณลงนะอันนี้คือแนะนำนะครับผมในส่วนของการที่เรียกว่า pre-save เท่าที่ pre-save ได้นะครับถามว่าทำไมมัน pre-save ล่ะจากสถิติที่เกิดขึ้นนะครับผมที่ผมอ่านข่าวมาให้คุณฟังนะถ้าคุณได้ไปอัปเดตข่าวนะครับผมในช่วงอัปเดตข่าวคริปโตนะคุณจะเข้าใจว่ามันจะมีแค่ไม่กี่ตัวหรอกครับผมที่มันอ่าต้องใช้คำว่า อะไรนะ ในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาความแข็งแกร่งของไอตัว DApp เหล่านี้เนี่ยไม่ได้ลดทอนลงเลยหมายความว่าเงินที่ไม่ได้ลงเข้าไปใน DApp เหล่านี้เนี่ยไม่ได้หลุดออกกระจายออกไปเลยมากเท่าที่ควรนะครับผม Lido ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ผมไม่ใช่อย่างผมจะไม่ใช้คำว่าปลอดภัยที่สุดนะครับผมเพราะว่าในโลกของเรื่องพวกนี้เนี่ยแทบจะหาความปลอดภัยที่สุดไม่ได้นะครับผม <laughs> อาจจะอาจจะดูเป็นขวานผ่าซากอะแต่มันจริงๆมันคือหาความปลอดภัยที่สุดไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันมีลักษณะของการเกิดเหตุการณ์หลากหลายขึ้นมานะไอไอออนไอรอนที่เกิดขึ้นมานะครับผมลาซาลัสนะครับผมของตัว อะไรนะ Lazarus ของตัวอะไรวะ ที่โดนไปในเกม Axie Infinity อ่าใช่ แล้วก็เราเร็วๆนี้ก็เป็น Terra Luna นะครับผมซึ่งโดนไป ถามว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะ pre-safe ที่สุดได้ไหมนะครับผมอย่างที่คุยกับพี่ตาคิวสวิตให้คุณได้ฟังกันนะครับผมคือถ้าคุณแบ่งเงินลงทุนของคุณนะครับผมอย่าประมาทในการลงทุนของคุณนะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับผมในเรื่องพวกนี้นะครับ Money Management เป็นสิ่งสำคัญนะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Money Management ให้คุณฟังแบบละเอียดมากขึ้นนะครับผม โอเค ต่อมานิดนึงนะครับผมดึง DeFi Llama ออกมา ต่อมานะครับผมคือผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบ DeFi Llama ตรงที่ว่ามันมีลักษณะของหลายตัวนะให้เราดูนะถึงแม้ไอ้แดงๆอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกหวาดเกรงนะครับผมแต่มันก็มีอะไรที่เราได้รับกลับมาเช่นเดียวกันนะผมจะเสนอนำเหนอนะฮะนำเหนอแต่ไม่ใช่แนะนำนะครับผมเพราะไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินอยู่แล้วนะครับมีหกอันดับแรกๆนะครับผมจริงๆแล้วสิบอันดับแรกก็ดูได้แหละครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ผมคิดว่าอันดับต้นๆที่ผมเอามาให้ดูนะค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพเพียงพอนะครับผมอย่าง MakerDAO อย่างเงี้ยคือหลายคนอาจจะสงสัยว่า MakerDAO ทำอะไรวะแต่ MakerDAO ก็เป็นอันนึงนะผมที่ใช้คำว่าแข็งแกร่งนะแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับผมคือถ้าคุณเอาอยากลองเอามาพักนะครับผมพักใจนะฮะก็สามารถมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตในส่วนของ Ecosystem นะครับผมก็มีหลายส่วนที่เราสามารถใช้การได้นะซึ่งมันเป็นตัวใดอ่ะที่เหรียญใดนะครับผมที่เราควรจะต้องรู้นะมันมีภายใน DeFi ที่เกิดขึ้นนะครับผม one inch Curve นะครับผม DeFi Saver นะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถใช้ใช้ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าคุณต้องดูลักษณะในการใช้งานด้วยนะฮะอันนี้เอามาดูคร่าวๆเฉยๆนะแต่ถ้าคุณชื่นชอบในลักษณะที่แบบเสี่ยงขึ้นมานิดนึงนะครับผมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเสี่ยงมากกว่าปกตินิดหน่อยนะครับผมอาจจะเป็น Aave ก็ได้นะครับผม Aave ก็เป็นอีกทิศทางหนึ่งที่คุณสามารถเสี่ยงเข้ามาได้นะฮะถามว่าคุ้มค่าไหม Aave ผมมองว่า Aave ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพระระดับหนึ่งนะครับผมระดับต้นๆเลยนะฮะจากข่าวสารที่ผ่านมานะครับผม Aave ก็มีการป้องกันที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ยังไม่เคยเกิดปัญหาแบบหลักใหญ่ใจความแบบตุ้มตามตุ้มตามนะครับผมก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะซึ่งคุณสามารถที่จะลงนะครับผมมากกว่าที่คุณคิดไว้นะครับผมนะอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ให้คุณฟังนะครับผมซึ่งอาจจะมันอาจจะน้อยดูไม่ใช่อาจจะน้อยดูน้อยเลยแหละนะครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับผม market ในในช่วงตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไปนะซึ่งคุณสามารถ staking ตัว Aave ก็ได้นะครับผมหรือคุณจะทำขั้นตอนอื่นๆก็ได้นะแล้วแต่ความพลิกแพลงของคุณนะครับผมเช่นเดียวกันกับตัวอื่นนะอันนี้พูดให้ฟังนะครับคร่าวๆให้ฟังเฉยๆแล้วก็ต่อมา Curve นะครับผมจริงๆแล้ว Curve ก็เป็นอันดับต้นๆนะครับผมของโลก DeFi นะครับผมแล้วก็ถามว่าแข็งแกร่งไหมก็ถือผมยอมรับว่าแข็งแกร่งนะครับผมที่คุณสามารถจะลงใน Ethereum กับ R บวก เอส อี ที เอส อี อะไรเนี่ย เอส อี ก็ได้นะครับผมซึ่งถามว่ามันโอเคไหมกับ pool นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับต้องบอกก่อนว่าคือคุณสามารถที่จะเลือก pool ที่คุณต้องการได้นะครับผมมันมีหลายตัวนะไม่จำเป็นต้องเลือกไอตัวที่เขาให้มาก็ได้นะฮะหรือตัวอื่นดูตัวอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมคือมันมีท่าให้เล่นหลากหลายส่วนนะครับผมอย่างเงี้ย แต่ ต้องบอกก่อนนะฮะเน้นย้ำก่อนนะ volume สำคัญนะครับผมไม่ใช่แบบคุณจะเข้าไป volume ที่มันแบบกากๆกินเกรียนนะครับหมื่นเจ็ดอย่างเงี้ยไม่ไหวนะบางทีนะครับผมคือเราต้องดูก่อนว่าถ้า volume ไหนที่มันน้อยเกินไปก็ไม่ควรจะเข้าไปนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผมส่วนนี้นะ ถามว่าคุณสามารถที่จะจำกัดความเสี่ยงได้ไหมนะผมก็ต้องบอกกันนะครับว่าการจำกัดความเสี่ยงของ Curve เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันก็ดู ขั้นกว่าขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ ก็ยังไม่เคยเห็นปัญหา Curve ที่เป็นแบบปัญหาหลักๆนะผมที่ยัง โดนโจมตีหนักๆก็ยังไม่ค่อยมีนะฮะต้องบอกกันไว้ก่อน อ่า Lido อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผม Uniswap นะครับผมอันนี้คนหลายคนก็คงจะใช้กันอยู่แล้วแหละครับผมแต่หลายคนก็คงจะไม่ค่อยไม่ค่อยไปสนใจมันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างนะจริงๆแล้วมันมีตัว pool นะครับผมที่เกิดขึ้นนะซึ่งคุณสามารถที่จะเอามาใช้งานได้พอสมควรเลยนะผมสามารถ add liquidity ได้นะครับผม จริงแล้วก็ถือว่า ว่า work ไประดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ work ที่สุดนะต้องบอกกันก่อนนะครับผมพยายามหาตัว volume trade volume ที่มันสูงๆหน่อยนะครับผมอย่างเจ็ดเดือนเจ็ดวันที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับผม ยู เอส ดี ซี กับ Ethereum อ่ะพอได้อยู่นะแต่ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับค่อนข้างน้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผมถามว่ามันน้อยขนาดนี้เราจะลงดีไหมก็ต้องดูนะว่าเราชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะอันนี้ต้องบอกย้ำอีกครั้งนะครับผม อ่า Convex Finance นะครับผมอันนี้ก็มาดูกันได้ซึ่งถ้าจะบอกว่าถ้ายากไหม หลายๆตัวก็อาจจะไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับผมแต่มันก็เป็น DeFi นะ DeFi ก็จะแน่นอนนะว่าบางครั้งมันก็ต้อง เราต้อง recheck ปัญหาให้ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราจะปลอดภัยที่สุดนะครับผมในการที่เราใช้งานนะอย่างที่บอกนะฮะแบ่งตะกร้าไว้หลายๆใบนะครับผม ก็เลยมาดูได้นะครับผมว่า ตัวไหนที่แบบเออมีระดับราคานะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ total rock เท่าไหร่นะครับผมก็มาดูกันได้ ก็มา recheck กันนะครับผมอันนี้มาเกริ่นคร่าวๆให้ฟังนะเพราะว่าผมคิดว่าตรงส่วนบริเวณนี้นะมันอาจจะ safe น้อยกว่าในส่วนของ dex นะครับผม อ่าไม่ใช่ Centralized Exchange อ่า cex นะครับผมมันอาจจะ safe กว่านะเพราะว่ามันมีระบบที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมพอสมควรนะครับผม แล้วก็มาตัว Compound นะครับแป๊บนึงนะฮะ Compound ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่ เดี๋ยวครับ Compound เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะ ว่าดีผมว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่แน่นอนนะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยไป มากๆเลยนะฮะ ก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะโอเคกับตัวไหนนะครับผมแล้วก็ work ไหมที่จะลงทุนนะครับผมหรือว่าเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ work ว่ะเราจะทำต่อไปไหมเราจะ work ดีไหมนะครับผมเราจะทำต่อเนื่องไหมนะฮะก็ต้องมาดูนะครับผมว่าคุณโอเคไหมนะครับผมในส่วนของการที่เขามีฟังก์ชันให้คุณทำนะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ work ขณะที่คุณเอาเอาไปลงปุ๊บแล้วมันก็เฮ้ยได้รับกลับมามหาศาลนะต้องบอกก่อนก่อนนะครับผม เพราะบางทีเนี่ยในบางกรณีนะครับผมที่พอเราฝึกเล่นท่ายากขึ้นนะครับผมเราก็อาจจะรู้สึกหนักใจบ้างเป็นบางครั้งนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาเปรียบเทียบกันในตลาดให้อีกครั้งหนึ่งให้ดีนะฮะ โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับคำตอบที่ได้ตอบไปนะฮะถามว่าควรทำที่ไหนดีที่สุดนะครับผมผมตอบว่า Centralized Exchange น่าจะปลอดภัยที่สุดเน้นความปลอดภัยนะอันนี้อันนี้คือถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะครับผมแต่ถ้าเราจะเน้นเสี่ยงขึ้นมานิดนึงก็เป็นสิ่งที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับผมสำหรับ Ethereum โดยตรงเลยนะตัวอื่นไม่เกี่ยวนะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทดสอบตัวเองนะครับผมอยากทดสอบความสามารถตัวเองก็ลองลองทำดูได้ผมอยากให้คุณลองทำนะแต่ผมไม่อยากให้คุณลองเสี่ยงนะครับผมคือให้คุณลองทดสอบว่าตัวไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเหมาะกับตัวเราเองนะแต่แน่นอนที่สุดอย่างที่ย้ำเตือนนะฮะแบ่งตะกร้าหลายใบด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมถ้าบทความนี้คำพูดที่ผมพูดได้ ตรงใจคุณนะครับผมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่จ้ะสวัสดีครับ